บทสรุปสาวไทยสำหรับการแข่งขันคัดโอลิมปิกเพื่อที่จะไปปารีส สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ก็ จากทั้งหมด เจ็ด แมตช์นะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปแล้วว่าแบบ สี่ แมตช์แรกเราหินมากนะครับ ก็ นะ แล้วก็ บทสรุปคือใน เจ็ด แมตช์เราสามารถชนะไปได้ สี่ แมตช์นะครับผม แต่บอกก่อนว่าในรอบนี้เรายังไม่สามารถผ่านเป็น สอง ทีมที่ดีที่สุดในสาย C นะครับ เรายังไม่ได้ตั๋วโอลิมปิกนะครับ มาดูกันแต่ละแมตช์เนาะ แมตช์แรก ไทยพบเยอรมัน โดยส่วนตัวมองว่าเสียดายมาก เพราะเยอรมันจริงๆ ฟอร์มไม่ค่อยดีสำหรับการการคัดโอลิมปิก ถ้าเทียบกับ วี เอ็น แอล เขาเล่นได้ดีกว่านี้ อืม แล้ว เราเหมือนกับยังตื่นสนามยังไม่ลงตัวในในหลายจุดอยู่ทำให้เราแพ้เยอรมันไป สามศูนย์ นะครับ กับแมตช์ที่สองเล่นกับสหรัฐอเมริกาโดยส่วนตัวก็บอกว่าเล่นดีขึ้นนะครับ แต่มองว่ามันก็ยังไม่ดีพอที่จะได้เซตหรือว่าจะชนะอเมริกาได้นะครับ ก็แต่ก็ไม่เกินคาดนะ เอาจริงๆไม่ไม่ไม่เกินคาดครับ ไม่เกินคาดที่ ที่ ที่จะ แพ้อเมริกาที่เขาเป็นอันดับสองของโลกนะครับ ก็ก็ไม่เกินคาด แล้วมาเจอกับแมตช์อิตาลีเราสามารถเริ่มมีเก็บเซตได้บ้างกับอิตาลีเริ่มเห็นแววอะไรต่างๆ เรามองโดยส่วนตัวมองว่าทีมเราอ่ะเริ่ม boost เหมือนกับว่าแบบเริ่มเล่นเข้าขากันได้มากขึ้น เริ่มจูนทีมติดได้มากขึ้น เราได้เซตจากอิตาลีแต่เสียดายนะ เราไม่สามารถรับลูกตบ ของ น้องแอนโทวาที่แบบสูงสองเมตรสองได้คือคือน้องอ่ะสูงจริง แต่ประเด็นคือน้องตบไม่ได้แรงขนาดนั้นก็เลย แล้วตอนนั้นน้องแบมก็ยังเล่นขาดๆเกินๆอยู่ยังยังยังไม่ได้ top form เหมือนหลังๆ ก็เสียดายที่เราเก็บได้แค่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเซตเนาะไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ แต่เรามาช็อกโลกนะครับ เรามาช็อกโลกในแมตช์ที่สี่นะครับ แมตช์ที่ ไม่คาดคิดโดยโดยส่วนตัวไม่คาดคิดแล้ว แล้วใครที่ตามวอลเลย์บอลอย่างละเอียดจะจะไม่คาดคิดเลยว่าเราจะได้ชัยชนะในแมตช์ที่สี่คือชนะโปแลนด์ ในช่วงที่โปแลนด์ peak ที่สุดของ peak ที่สุดคือเป็นอันดับเจ็ดของโลกณณตอนนั้นนะณตอนที่เขาแข่งกับเรา เขาเป็นอันดับเจ็ดของโลกนะครับผม แล้ว เขาเพิ่งได้อ่ารองอันดับสองหรือที่สามของ วี เอ็น แอล มา แล้วก็แข่งในบ้านเขา ไม่มีใครเชื่อว่าเราจะสามารถเก็บ ชัยชนะเหนือโปแลนด์ได้ แมตช์นั้นก็คือประทับใจที่สุดอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดถึงว่าประทับใจแมตช์ไหนมากที่สุดแมตช์แมตช์นั้นคือสู้มากที่สุด อืม คือยอมรับดีใจว่าเราสู้จริง ๆ นะครับ สนุกมากแมตช์นั้น แมตช์ที่ห้านะครับเราเก็บชัยชนะ ศูนย์สาม กับสโลเวเนียแน่นอนว่าทีมไหนถ้าถ้าไม่เจอไทยมาก่อนก็ยากที่จะ เล่นด้วยเนื่องจากไทยมีบอลสูตรที่เยอะถ้าระบบยุโรปเขาแบบเขาเอาจริงๆคือเขาตามไม่ทันบอลสูตรเราถ้าถ้าทีมไหนไม่เคยเจอไม่เคยสเกลข้อมูลเรามาจะไม่รู้ว่าเราต้องบล็อกยังไงเราเล่นบอลสูตรทำให้เราชนะขาดลอยไป สามศูนย์ แต่ก็ไม่ไม่ได้ถึงขาดลอยขาดลอยมากครับแต่เขาก็แบบยี่สิบอยู่แต่ว่าแบบ ก็ ก็ชนะได้นะครับ สามศูนย์ อ่า สามศูนย์ ไทยชนะ สามศูนย์ สโลเวเนีย แล้วแมตต์ต่อมาเราก็มาย้ำแค้นเกาหลีรอบที่สามของปีนี้นะครับก็เจอกันสาม นัดรวดในปีนี้เราชนะเกาหลีไป สามต่อศูนย์ เซตทั้งหมดโดยเฉพาะแมตต์สุดท้ายที่เราเจอ ล่าสุด ในในทัวร์นาเมนต์นี้ เรียกได้ว่าขาดลอย ไม่ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เพราะว่า ค่อนข้างเราว่าแบบเกาหลีอะเริ่มรู้สึกแบบแพ้ทางไทยนิดแล้วแบบมัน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 ไม่สนุกครับตอนตอนในเอ อ่าชิงแชมป์เอเชียยังยังดูแบบสนุกกว่านี้ครับยังดูสูสีกว่านี้แต่อันนี้คือต้องบอกว่าเล่นกับเกาหลีเมื่อวานไม่ได้ ไม่ได้สนุกในในรูปแบบเกมไม่ได้สนุกค่อนค่อนข้างจะขาดลอยต้องให้เครดิตสาวไทยอืมนะครับ แล้วเรามาส่งท้ายแมตช์สุดท้ายนะครับเล่นกับโคลอมเบียนะครับเล่นกับโคลอมเบียเซตแรกเราได้ไปก่อนแล้วก็เซตสองเราแพ้ โดยส่วนตัวมองว่าโค้ชอยากลองทีมอยากอยากให้นักกีฬาเราอ่ะได้ลง แล้วทำให้ระบบเรารวนไปนะครับเราก็ แต่ก็ยังกลับมาได้ในเซตที่สามที่สี่นะครับแต่ก็เรียกได้ว่าแบบเป็นดีลเป็นแบบเกือบแพ้นะครับเซตที่สามที่สี่แต่ก็ก็ก็ยังสามารถเก็บมาได้ดังนั้นก็บทสรุปของสาวไทยนะครับ ก็ เราแข่งไปเจ็ดแมตช์นะครับได้ไป สี่แมตช์ ครับน่าจะจบ ที่ ห้าจากทั้งหมด แปดทีม นะครับผมก็ จบแย่ไหมไม่ได้แย่นะครับจบไม่ได้แย่ก็คือ สี่อ่าสี่ทีมที่อยู่เหนือเราอ่ะเป็นอันดับโลกที่ดีทั้งหมดดีทั้งหมดนะยังเขายังแข่งไม่จบกันนะครับก็จะมีแบบอเมริกามี เป็นอันดับสองใช่ไหมอ่าอิตาลีก็อันดับสาม สี่ ห้าก็วิ่งอยู่อย่างเงี้ยโปแลนด์อันดับเจ็ดของโลก แล้วเยอรมันอันดับที่สิบ สิบสองของโลกนะครับส่วนไทยนะครับ เราก็เรียกได้ว่าได้กำไรในการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้เพราะว่าเราสตาร์ทคะแนนก่อนชิงแชมป์ ก่อนก่อนอ่าคัดโอลิมปิกนะครับหลังชิงแชมป์โลกก็ชิงชิงแชมป์เอเชียเราได้สองร้อยสิบคะแนนตอนนี้เราอยู่ประมาณสองร้อย ยี่สิบนิดๆนะครับยัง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 ไม่สรุปตัวเลขแต่ได้เพิ่มมาอีกสิบกว่าคะแนนพร้อมกับอันดับโลกอันดับจากที่สิบสี่กลายมาเป็นอันดับที่สิบสามนั่นคือเราแซง เบลเยียมได้แล้วสำเร็จเป็นที่ สิบสาม ของโลกนะครับผม อ่ะ แล้วคราวนี้สลับเส้นทางโอลิมปิกที่เหลืออยู่ เรายังมีเวลา ถามว่ายากไหม ยากครับ ยาก ต้องยอมรับว่ายากจริงๆ เพราะว่าตอนนี้เราอันดับโลกอยู่ที่ สิบสาม นะครับ อืม แล้วมันจะในปีหน้านะครับ แล้วมันจะเหลือตั๋วที่ ที่ให้อันดับโลกไป เพียง สี่ ใบเท่านั้นที่อันดับโลกที่ดีที่สุดนะครับผม ก็ถ้าถ้าเป็นตอนนี้ทีมที่จะได้ไปจากอันดับโลกก็เราต้องแข่งกับ จีน จีนตกรอบนะครับ จีน จีน แล้วก็ญี่ปุ่นก็ตกรอบนะครับ เอเชียไม่ไม่ไม่สามารถผ่านรอบนี้ได้เลยนะครับ เนเธอร์แลนด์ตกรอบนะครับผม อืม เยอรมันก็น่าจะตกรอบ แล้วก็ แคนาดา เราต้องแข่งกันเพื่อแย่งตั๋ว ในใบสุดท้ายในสี่ใบสุดท้ายนะครับ ก็ถามว่าโอกาสเป็นยังไง ก็เล่าให้ฟังอย่างนี้แล้วกัน ตอนนี้อ่าเนเธอร์แลนด์มี สองร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนน เรามีประมาณ สองร้อยยี่สิบ ก็ห่างกันประมาณ ตีสักประมาณ เจ็ดสิบ คะแนนแล้วกัน อืม เจ็ดสิบ อ่ะ แปดสิบ คะแนนแล้วกัน คือนั่นแปลว่าใน วี เอ็น แอล ปีหน้า สิบสอง แมตช์ที่เหลือนะครับ เราต้องทำให้ได้สักประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย คะแนน ถึงจะมีโอกาสได้ไป ถามว่ามัน มันยากไหม ยากแน่นอนครับ แต่การที่เราเป็นนักกีฬา แล้วเชียร์กีฬา เราก็ต้องมี passion แล้วก็ยังมีความหวังเสมอ โดยส่วนตัวนะครับ ยังมีความหวังใน ในตัวนักกีฬาของไทยเสมอ ไม่ว่าจะเป็นยังไง ไม่ว่าจะแพ้ชนะ เรายังหวังเสมอ ไม่รู้แหละว่าสมาคมหรือตัวนักกีฬายังมีหวังในตัวเองหรือเปล่า แต่ขอบอกไว้ตรงนี้ว่าหวังเสมอทุกครั้งที่เชียร์คือหวังเสมอ รู้สึกเวลาแพ้ก็รู้สึกผิดหวังไปด้วย เวลาชนะก็รู้สึกเสียใจดีใจ อย่างชนะอย่างโปแลนด์เงี้ยบอกตรงๆร้องไห้เลย อินมากนะครับ มาพูดถึงนักกีฬาเราบ้างดีกว่า ปีนี้เนาะ น้องแบมมาเดบิวต์ในนามทีมชาติเป็นครั้งแรกก็เอาจริงๆกว่าจะเข้ารูปเข้ารอยก็ปาไปนัดที่สี่แล้ว เพราะว่าน้องอ่ะอาจจะข้ามเลเวลเกินนะครับ จากระดับอ่าไทยลีกนะครับซีแล้วมาเล่นซีวีลีก แต่ว่าไม่ได้มาชิงแชมป์เอเชีย แต่ก็ข้ามมาเล่นในระดับชิงแชมป์โอลิมปิกเลย มันก็ถือว่ายากนะครับ ตัวตบนะครับ ให้ผ่านสามคนนะครับ น้องเพียวบิ๋มและมด มดวิภาวีพัฒนาขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่า สามแมตช์ที่ชนะ โปแลนด์ชนะสโลวีเนียและชนะเกาหลีเรียกได้ว่ามดมีส่วนสำคัญในการที่ทำให้เราชนะ ส่วนเพียวนี่คือกลับมาละ ฟอร์มแม่กลับมาละ ไทยแลนด์ไม่สามารถขาดเพียวได้โดยประการทั้งปวง นะครับ บุ๋มบิ๋มก็ยังเป็นสูตรสำเร็จของไทยอยู่นะครับผม ก็ ยัง play safe ตัวเองได้ถือว่าเล่นได้ดี รักษามาตรฐานได้ดีทัวร์นาเมนต์นี้ขอชื่นชมน้องผู้พรพันธ์นะครับ ตัวเซตถือว่าสู้ตายมากดดูจากเปอร์เซ็นต์การรับการขุดสู้ตายมากครับ บอลเร็ว แนนก็ถือว่าโอเค เตยก็ถือว่าทรงๆตัวนะครับ ส่วนเดียมีโอกาสบ้างก็ทำได้ดีนะครับ โดยส่วนตัวนะครับมองว่าไทยถือว่าสอบผ่าน แต่ การไป olympics มันต้องดีที่สุดเรายังดีไม่พอครับ สู้กันต่อครับ